สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะตอนนี้ก็จะเป็นข่าว อ่า บี ที ซี นะ ก็ยืน เจ็ดหมื่นสามพัน นะ โดยประมาณแถวๆนี้นะ อ่า ตลาดคริปโตก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะ บี เอ็น บี วันนี้ก็ก้าวขึ้นสู่ หกร้อย นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็ยืนแถวๆ หกร้อยสิบสาม นะ โซลาเนียมนี่ก็ โอ้โห ไปถึงนี่นะ หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะ อีกตัวหนึ่งก็ PEPE เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ PEPE นี่ก็ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ประมาณ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะ แล้วก็เอเวอเรสต์นี่ก็โอ้โหพยายามไป ห้าสิบหก ดอลลาร์แล้วนะ อ่ะ ไปดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตลาดก็ยังคงขึ้นต่อเนื่องนะ ขึ้นไม่หยุดพูดง่ายๆนะ ใครไปขวางไว้แตกนะ สาย short จะแตกมหาศาล แตกตั้งแต่สี่หมื่นกว่า ห้าหมื่น โอ้โห แตก มากมายนะ อ่ามาดู volume การซื้อขายนะ บี ที ซี ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะ บวกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Ethereum ก็ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะ บี เอ็น บี ก็ยืนแถว หกร้อยสิบ นะ ลบบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ Solanium ก็มายืนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะ บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ PEPE ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ แล้วกันนะ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ dogecoin ก็ยืนที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แต่กี้ก็เห็นขึ้น หนึ่งแปด แวบๆนะ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิบะอินุนะ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสองแปด ราคาไม่ขยับตั้งแต่บวกขึ้นไปแบบ แถวๆขึ้นเลขสี่นะ สี่เศษๆนะ สี่ห้านะ เหรียญเข้าใหม่อย่าง เอ อี วี เนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดเก้าแปด นะ บวก ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า นะ ลบสองเปอร์เซ็นต์ เอเวอเรสต์ก็ยังขึ้นต่อเนื่องเลยนะ ตอนนี้ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ดอลลาร์แล้วนะ อ่ามาดูฮอตคอยก็น่าจะคล้ายๆกับข้างบนแต่ต่างที่อาจจะมีโฟกิขึ้นมาโฟกิก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะ อ่าแล้วก็เหรียญไอ้ ดับเบิลยู เอฟ ไอ นะเหรียญเชนโซลาเนียมนะเหรียญด็อกแฮทนะแหมหมาใส่หมวก แล้วก็ตัวที่เอ่อเอ้ยตัวนี้ ที โอ เค นะโอ้เห็นแวบๆตัวนี้นะ ที เค โอ นะอ่าแล้วก็เหรียญโอ้เหรียญตัวนี้ที่ Hard Fork มาด้วยตัวนี้ Hard Fork มาจาก อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี นะที่กว่าจะได้ AirDrop เป็นปีโอ้ราคาขึ้นเลยฮะ มีหลายตัวโอ้ R R S R ขึ้นต่อนะ R โอ้ ซี วี ซี วี ซี นะ เจ ยู พี อ่ะแล้วฝั่งนี้ก็ลบเยอะดูตัวไหนขึ้นมาลบพอประมาณพิกเซลวันก่อนแต่หนึ่งดอลลาร์นะก็ร่วงลงไปนะพิกเซล เหรียญเกมในตำนานนะแน่ ทำดู ยู เอส เอ็น Future นะ อันดับแรกก็ เอฟ โอ อาร์ เอ็น นะ เล่นตัวนี้นะ ดับเบิลยู ไอ เอฟ นะ มีแปด อาร์ เอส อาร์ เจ ยู พี แซด อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส วี นะ อ่าก็หลายตัวก็มานะ โอ แพนเคก็โอ้จะห้าดอลลาร์ละ Coin N Future เนี่ยก็ บี เอ็น บี นะ Solanium Dogecoin อ่า มันไม่ได้ชื่อเลยนะ มันชื่อ อ่า จะจำชื่อไม่ได้ละ เปลี่ยนชื่อเป็น เอ วา เออ เปลี่ยนชื่อเป็น เอ วา เอ วา เนี่ยนะ เรียก เอ วา ตลอดเลย อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครนะ Bitkub Chain เทรดคริปโตอันดับหนึ่งของใน Binance ไทยมาแล้วรองรับจากกลตถูกกฎหมายแน่นอน สองเว็บเทรดนี้นะครับ และเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ Binance โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองของเมืองไทย KuCoin Gate โดแอลแบงสายเกมโมบ็อกโลนคอยบิตคอมเนียขอบคุณที่ติดตามและรับชม คลิปนี้ไม่ใช่ชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย